บักกอกน้ำไม่พูดกินไม่กินเองนะครับนี่บักกอกน้ำนี่กระลา ทุกล้นถิ่นซื้อ เดี๋ยว นี่ต้นไม้กำลังงามดอกไม้กำลังงาม ที่นี่บักม่วงทั้งนี้บ่จับไปเลยวะว่าหันบ่เป็นหมาก มันบาปีเป็นบ่เหรอ นี่เขี้ยเนี่ยมันโปกมันบักนาวก็เลยบ่เป็นหมากไปเลย อันนี้ต้นละ เนี่ยก็สมๆไหม ต้นเนี่ยก็
สลิงปิง
เออต้นสลิงปิง
นั่งบน
ใช่ ก็สิมีตัว เดี๋ยวดีบ่ต้นไม้ นี่นี่ต้นนั้น โอ้ยกำลังแตกดอกกำลังแตกเนี่ยเนาะ
สูงหลาย
ต้นสะเดาหวานท่านผู้ชมครับนี่ต้นสะเดาหวาน
นั่งกินยอด
อ่าไอ้นั่นไอ้อันนั้นเอามาให้ไอ้สายันสายันวันลุงเอามาให้ ปลูกเนี่ยยังไงเลยมันไหม เอามาต้นขิงๆเนี่ยคือเจ้าของเหรอ แต่ว่ามันงามมัน โอ้ข้ามต้นไม่ขึ้นแล้ววะเออคืออยู่ อ่า นั่งหาเราเบื้องต้น ฮะ
อะไรต้องเอาเกี้ยอันอันนั้นมันหัก
ฮะ มันหนักมันหนักหมากมันท่านผู้ชมมันหนักหนักหมาก อ่ะมันเคี่ยเคี่ยใหญ่หลายแล้วมันหนักหมากเลยหัก แล้วไว้นี่ละเอาข้าวไว้นี่ละให้มันสุกข้านี่ละ คันคนบ่มาเอามันก็ได้แกงอยู่น้องไผ่ก็ได้ บ่ คุณยายบ่มาเก็บ โอ้โหว่ามันสิมี แหลงไปกันล่ะครับมันก็สิมีอยู่แต่เก่ามันมีอยู่นะ กำลังอัน นี่กำลังเต้าแตกเต้าปูที่ปีจะน้อยหลายผลเลย พูดแต่ว่ากำลังแตกขึ้นเป็นเต้าให้มันนอนนอนนอน
น่าสิได้แก่
เออ แม่ง มันมีแน่ มันบ่ได้บูรณะมันก็เลยบ่เคยออกพี่น้อง เออพี่นี่พี่นี่นอกบ่ออกเท่าไหร่แล้วบ่ เลยซ้ำนี่แหละพี่น้องเด้อเพราะแล้วง่ายนี่แหละเนี่ย
บ่เอาเบิดปล่อยให้มันใหญ่
ปล่อยปล่อยให้มันใหญ่อยู่น่ะสามปูสี่ปูอยู่ ง่าย
นอเดียว
อืม เพียงเราเดียวก็อิ่ม อ่ะ
ไปหาเก็บผักหวาน
จะไปกินผักหวานอยู่ รอสายจากบาทมันมันสิมีพ่อได้ใส่บ่ตอนนี้ ลูกน้องมานอนถ่ายจังไงหมี หมีหมี หมีเอ้ย ของสีดาของสีดาแซ่บพี่น้องเด้อ มันก็สิงกกันเมื่อเราเอาบักสีดากินกันน่ะ
นั่นน่าเลย
เนาะ นี่เปล่าบ่เขาจะไปทั้งคุณ นี่บ่ เออกับอันนี้ แซ่บแต่เรียกท่านผู้ชมเด้อ
ขึ้นไป
ฮะ
ขึ้นขึ้นไป
เนี่ย แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บอีหลีตัวพลอยพลอยกับพลอย เดี๋ยวเอาไว้ก่อน แล้วก็รสกรอบพอดีไหมพี่น้องกรอบ เจ้าของบ่ได้อยู่กินครับช่วงระยะนั้นเป็นว่า เน่าถิ่มเบิด ไป ไป เสียมุมมงทั้งเลย มองทั้งใต้พุ่น นี่น้ำโซลาร์เซลล์อะไรจากจากอยู่นี่จะพี่น้องเด้อไปลงตา โอ้ยโอ้ย เอาหันละเน่าสิเบิดพี่น้องบ่มันเน่ามันแห้งแห้งสิเบิดบ่ผู้กินอะไรก็ได้ ไม่มีได้บ่นี่
อันนี้
เอ๊ะ
อยู่ข้างใต้
โอ้
หน้าแล้งบ่ได้
ทั้งสองหมากเลย บ่ได้หดน้ำมันจะเชื่อพี่น้องก่อย
ว่ามันอยู่ไกลนะ
ว่ามันอยู่ไกลน้ำที่ว่ามันว่ามันสิดูดกินคือต้นทุค่าหรอก เนี่ยหมากง่ายๆทีเนี่ยโอนตัวเลย โอนตัวเปลี่ยนเยอะเออ บักม่วงบักม่วงสียังเกินลง บักม่วงสีม่วงเนี่ยทั้งที่ยังหมากง่าย ตั้งขี้ดินอยู่เลย นี่ซึ่งนี่ก็หอยอยู่ หลายจะได้พี่น้องพี่หอยอีก อันนี้มาแข้งขม
เก็บผักหวานไปแกงลือเอาเด้อก็ให้ลือเอา
เออ ผักหวานนี่เชียว เพราะได้เพราะได้เมียดกันนะนะ ได้เมียดกันนะว่ามัน มันเห็นบานแล้วคัน เขาเด็ดเพื่อว่าให้มันแตกกันท่านผู้ชม ให้กินตามภาษาเลยล่ะพี่น้องเด้อ เนาะ คันเขาปล่อยให้มันยาวมันก็มันก็มันก็บ่แตกนะเขาเฮ็ดให้มันแตก แตกพุ่มแตกยังนะ เดี๋ยวมันก็สิแตกหลายกว่าเก่าเด้บาด เอ๊ะมันแตก แตกพุ่มที่ดีเด้อท่านผู้ชมเด้อแตกที่ดี ปลูกแล้วให้กันอีกสามสี่ห้าปีไปนี่ผมว่านี่ กินบ่ทันเลยคือเฮาเฮาเด็ดใบมันยามไหนมันสิโป่งยามนั้น ผักหวาน เฮาเด็ดเอ่อเด็ดเอาใบมันออกแล้วกินกินตลอดปีนี่แม่พี่น้อง บ่สิว่ากินตั้งแต่หน้าแล้งเด้ อ๋ออันนี้เฮาเด็ดเอาเดียวเนาะ
บ่
มันสิริ นี่นะ
คือตรงในปากล่ะ
โอ้
ออกอีกเนี่ย
กินหยังเนาะ กินหยังเนาะ
หนาให้กินเลย เพราะกันนี้มันต้นบักม่วงมันบักม่วง
ม่วงต้นแค่แต่ว่า ปลูกต้นแค่ปลูกใส่ใส่เงามันให้มันเป็นพี่เลี้ยงของผักหวานนั่นแหละพี่น้อง เออ มื้ออื่นจะมองกินอยู่หน้าผมหลายเลย มากินซอยนี่เป็นผู้ใด กินแบบ บ้านๆเฮานี่แหละพี่น้องเด้อสิว่า มันก็เพราะมันผู้ดี กินแดงแต่แข้งกินเด่นหากินแต่พัดแต่มันผมบ่ค่อยมัก กินแบบจังซี่แหละกินเสียบ ปลาร้าแกงน้ำใหม่น้องมีแกงไก่แกงปลา ผมกินง่ายๆหรอกครับ กินข้าวผมไม่อยากได้ว่าที่มีซอยห่าง <laughs> ตัวนั่งยองๆปวดขา นี่ เอาเด็ดเพื่อให้มันแตกท่านผู้ชมเด้อ นี่ มันก็มันก็ปลูกได้แหละพี่น้องเด้อว่ามันสิบ่ใหญ่ปานนี้อันนี้ได้ ความรู้มาจากพระอาจารย์เง่าเด้อ อาจารย์เง่าวัดสงเปื่อย
บ่ดีเอา
แล้ว เรามาปลูก แล้วมาปลูกให้ได้อันนี้จริงๆเนาะ นี่ มันจะแจกอยู่ได้บ่มาเลย โอ้ย
ต้องไปแกงผักหวานหม้อใหญ่แบบนี้
โอ้ยก็แกงใส่กันนี่นะ
มันหม้อใหญ่คือต้นนึงต้น
ฮะ <laughs> เก็บไปเก็บมาเก็บไปเก็บมามันจะได้แกงผักหวานนี่สิ เออ อ่า ได้แล้วได้แล้วได้แล้วน่ากินง่ายได้แล้ว มากินของง่ายนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็บ่ได้หดแต่ช่วงระยะผมบ่ได้อยู่บ้านนี่ล่ะแต่กี้ผมก็หดตลอดอันนี้คือ ผักหว่ามวน ผักหว่ามวนครับผักขา
เราควร
มีหลอกกล้วยนี่แหละครับ หากินยังไก่แท้พี่น้องเลย เขาเขามีสิทธิ์ที่จะปลูกอยู่ปลูกกินตัว แกงน้องใหม่ไหมผักหวานไหมก็แซ่บไปแล้วครับ มากินของง่ายนำกันเด้อพี่น้องเลย นี่ก็ปลูกไว้เมื่อกี่ปีได้แล้วเนี่ยครับ หั่นที่ไม่ได้ไว้เพียอะไรเนี่ยมัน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 งามไว้ดีเดียวผักขา มันเข้ากระบอกไปหลายแล้วเอาเพราะมันมีกินนะ ได้เลยเลยพี่น้องเด้อเนี่ยกินง่ายครับอันนี้ครับ นี่กับผักหวานกำมาไงพุ่นละ อะไรน้องใหม่น้อหนึ่งกับแหนงมันครับผักหวานมวนครับผักขา ครับพี่น้องครับผู้ได้กินอาหารอีสานคือผมเป็นก็ไม่กินน้ำกันเด้อผมกินแบบบ้านนอกแหละครับเพราะว่า ผมเป็นคนบ้านนอก กินอาหารแบบพื้นๆมีหยังกะพอกินได้ก็กินครับแนวเจ้าของเคยกินนอกเอาบักพริกน้อยเด็ดใส่จังน้อย บักพริกขี้หนูทั้งข้างก็หลาย ครับบักนาวยุ่น ข้างสาผมอีกจังน้อยครับกินบ่เบิดไม่ได้สิขาย หลายหายหลายขาดลกครับคันได้กินแต่ว่าปลูกบ่ปลูกหลายเด้มันหึมันได้ผลดีนะ อ่าทั้งคุณก็ผักหวานอีกสองสามปีนี่ โอ้ยกินบ่ทันอีหลีอ่าขอบคุณสำหรับพี่น้องแฟนคลับที่เอาไปหาแนวกินซอยกันเด้อ เอาแล้วก็ ฝากไว้สำหรับผู้ที่มี อ่า สุขภาพแข็งแรงนะครับก็ขอให้ถนอมรักษาสุขภาพไปเรื่อยๆอย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้อย่าป่วยพี่น้องครับเห็นได้กินง่ายแหละบรรยากาศ ผู้ใดว่างๆก็มากินข้าวนำกันเด้ออายุมันคนเงินจงเป็นของพี่ของน้องสู่คู่สุขคนฝากไว้สำหรับพี่น้องแฟนเฮาสู่คู่สุขคนครับอยู่ที่มีแห้งครับสวัสดีครับถือเลขเด้อ หนึ่งหนึ่งสี่งวดสิมาเนี่ย